สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง สุกิน Channel ครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงกันในเรื่องของ โปรแกรมวอลเลย์บอล VNL สองพันยี่สิบสอง ในสัปดาห์ที่สองที่ประเทศไทยนะครับ เรามาอัปเดตสั้นๆกันให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ ยังไม่ได้เข้าไปอัปเดตนะครับ ก็นัดแรกนะครับพรุ่งนี้เลยนะครับ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ เข้ารายการนะครับ สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ ไทยพบแคนาดา ถ่ายทอดสดทางช่องวันสามสิบเอ็ด วันที่ สิบหก มิถุนายน เวลา สิบโมงนะครับ ไทยพบโปแลนด์ถ่ายทอดสดทางช่องวันสามสิบเอ็ด วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกา ไทยพบญี่ปุ่น ถ่ายทอดสดทางช่องวันสามสิบเอ็ด และนัดสุดท้ายของสัปดาห์ที่สองครับ วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกา ทีมชาติไทยพบทีมชาติ สหรัฐอเมริกานะครับ ก็ ลุ้นเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยก็จะหนักกว่าสัปดาห์แรกนิดนึงก็ถือว่ายังสู้ได้นะครับสำหรับทีมชาติไทยที่จะสู้ได้ก็ไม่น่าจะมี แคนาดาแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ ก็โปแลนด์กับสหรัฐอเมริกาก็ ลุ้นนิดนึงนะครับ ก็เหนื่อยนิดนึงก็ ไม่มีมีอะไรไม่มีอะไรแน่นอนครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้สาวไทย ก็ทำมาได้หมดแล้วทั้งชนะจีน ล้มเซอร์เบียโอ้โหสุดยอดจริงก็ วันนี้ก็มีข่าวเด็ดสั้นๆเท่านี้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจสาวไทยนะครับนัดแรกครับพรุ่งนี้นะครับบ่ายสองตรงครับ เปิดทีวีกดหมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับ ไทยพบแคนาดานัดแรกสัปดาห์ที่สอง ก็ทีมไทยก็ชนะวีคแรกก็แข่งสี่นัดผลงานดีแล้วครับ ชนะสามแพ้หนึ่งนะครับ มีอยู่ หกคะแนนก็ลุ้นกำลังใจได้นะครับแล้ววันนี้ก็ข่าวไปสั้นๆนี้ถ้าพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วย ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ